462 แรงม้าแรงบิดสูงสุดเนี่ย 620 นิวตันเมตร0ถึง100ก็เคลมมา 3.9 วิเดี๋ยวเราจะไปลองให้ดูนะครับกลางนะครับ แล้วก็การสั่งงานด้วยเสียงนี้เฮาเนจา
我在。
3 2 1โอ้ยตรงนี้นิดนึง อาจจะยังไม่ค่อยชินมากนะครับ First Im เฮ้ยแต่ไป หู ขวา เราลองโหมดสปอร์ต 3 1 โอ้ย ดูคันเร่งเหยียบเต็มร้อยไป นะหนึ่งตัวคู่หน้าอีกหนึ่งตัวอยู่คู่หลังหน่อยนิดนึงนะนิดนึงนี่ซ้าย ขวา performance แบบเนี้ย มันหัก นิดนึงไปดูช่วงล่างดิ โอ้โห ถ้าเกิดเขามาขายในไทยแล้วคุณผู้ชมคิดดูดิว่า 2 ล้านกว่าเนี่ยว่าน่าเล่นว่ะมันกลายเป็น performance car ที่ราคาจับต้องได้ง่ายมาก ชูแวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมวันนี้พิเศษมากๆเลยนะฮะผมอยู่กับ NETA S เราเคยรีวิวกันไปแล้ว แต่เรายังไม่เคยขับใช่ไหมครั้งนี้นะครับ NETA เขาจัดสถานที่ให้นะฮะปทุมธานีสปีดเวย์ให้มาลองกันดูซิว่า Performance Car คันนี้เป็นไงเป็น EV Performance นะก่อนจะไปลองขับผมพูดถึงเรื่องสเปคก่อนนะผู้ชมคันนี้ NETA S นะฮะจะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับ output รวมเนี่ยอยู่ที่ 462 แรงม้าแรงบิดสูงสุดเนี่ย 620 นิวตันเมตร0ถึง100ก็เคลมมา 3.9 วิเดี๋ยวเราจะไปลองให้ดูนะครับว่าได้จริงหรือเปล่า แล้วก็แบตเตอรี่เขา 91 กิโลวัตต์อาวส์นะครับชาร์จเต็มๆเคลมว่าวิ่งได้ประมาณ 650 โลนะแต่เป็น CLTC คือถ้าเกิดใช้งานจริงเนี่ย CLTC มันจะลดไปประมาณอีก 20-30% เพราะฉะนั้นผมว่า 500 โลน่าจะมีให้เห็นอยู่ แต่ถ้าเกิดขับหวดจริงๆเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ 300-400 โลนะอยู่ที่พฤติกรรมการขับขี่ด้วยนะฮะเรื่องของ performance เรื่องของอะไรต่างๆผมบอกเลยนะ น่าจะจัดเต็มเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ แล้วก็ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ย double wishbone นะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ five link นะครับ เรื่องของ ฐานล้อคันนี้เกือบ 3 เมตร แล้วก็ ตัวถังเนี่ยจะดีไซน์มาทรงสไตล์แบบรถ sport car แบบนี้เลย สามารถนั่งได้จริงนะ คันนี้ประตูจะเปิดเป็นประตูปีกนกด้วย แล้วก็กุญแจของเขาเป็นไฟฟ้า ซึ่งถ้าเกิดคุณนะฮะใช้งานเป็นมันจะต้องเรียนรู้นิดนึงนะครับ มันจะมีแบบ step ที่แบบว่ากดแล้วปล่อยกดค้างอะไรเงี้ยประตูจะเปิดอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ ไฟหน้าเป็น LED เต็มระบบนะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็น sequential ด้านหน้าจะเตี้ยๆแบบนี้นิดนึง มีกล้องรอบคันมาให้โลโก้เนต้าตรงนี้เรืองแสงด้วย ค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วก็ตัวถังรถเนี่ยผมว่าพอออกแดดแล้ว เฮ้ย สวยนะ นะครับส่วนล้ออันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับก็ติดมาให้จากโรงงานเป็นตัว Michelin Pilot Sport 4 นะครับ 245 45 R19 ดิสเบรก4ล้อคาลิเปอร์เบรกเป็นสีเขียวแบบนี้แล้วก็คันนี้เนี่ยความเป็นรถไฟฟ้ากล้องรอบคันจัดเต็มอยู่แล้วนี่กล้องกล้องกล้องนะครับ11 ตัวมีเรดาร์มีอะไรครบเลย เพราะฉะนั้นคันนี้ถ้าเกิดคุณนะครับเชื่อมต่อกับดาวเทียมแล้วเนี่ยนะฮะคุณจะสามารถนะครับขับแบบ เรียกได้ว่าเกือบจะ autonomous เลยเป็นเลเวล4ได้เลยนะครับการชาร์จไฟตรงนี้ยังเป็น เบ้าชาร์จที่เป็นแบบประเทศจีนอยู่นะครับจะเป็น DC AC แบบนี้ นะครับก็เดี๋ยวดูกันนะด้านหลังตรงนี้เป็นการตกแต่ง ที่เป็นแบบคาร์บอนนะมี ducktail มาให้ไฟท้าย LED ลากยาวแล้วก็โลโก้ยังเป็นภาษาจีนอยู่สีดำนะครับแบบนี้เลย นะครับเดี๋ยวดูกันถ้าเกิดมาขายในบ้านเราถ้าเกิดราคาดีนะผมว่าน่าจะน่าสนใจไม่น้อยเลยเพราะว่ามันดูเท่นะเอาจริงๆนะครับหลังคาตรงนี้เป็นตัว panoramic เป็นกระจกทั้งบานแต่เขาบอกว่าไปสามารถติดฟิล์มได้นะครับแต่กระจก standard เนี่ยก็ค่อนข้างทึบอยู่แล้วแล้วก็กระจกเขาเป็นนะฮะไปเป็น private glass แบบนี้ก็คือ ด้านหลังสีดำด้านหน้าใส นะแต่บอกคุณผู้ชมการขับครั้งนี้นะครับยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่ซึ่งในอนาคตถ้าขายในไทยเนี่ยมันต้อง port มาเป็นพวงมาลัยขวาแล้วก็เรื่องของพื้นฐานต่างๆมันจะต้องเป็นเวอร์ชั่นในไทยแล้วเราไปลองกันดีกว่าไหมไปลอง0 ถึง 100ไปลอง handling กันดีกว่านะครับก็ ขึ้นรถกันนี่กุญแจนะครับ ตอนนี้ปลดล็อกอยู่นะคุณสามารถสะกิดตรงนี้ เพื่อเปิดเป็นประตูปีกนกได้เลยภายในเนี่ยผู้ชมนะฮะจะดีไซน์เป็นหนัง Alcantara นะจะมีลวดลายที่เป็นแบบคาร์บอนแต่จริงๆคือพลาสติกนะทำลวดลายเฉยพวงมาลัยอะไรต่างๆเราเคยรีวิวแล้วนะฮะแต่เนี่ยได้ลองขับนะขึ้นไปนั่ง เสร็จปุ๊บ นี่ใน position การนั่งนะครับเวลาจะปิดประตูกด ประตูปีกนกนะครับเขาจะมีเวอร์ชันที่เป็นประตูปกติด้วยนี่นะครับมี Head Up Display มีหน้าจอที่เป็นมอนิเตอร์นะครับจอกลางนะครับแล้วก็การสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาจีนนะ你好 เนจา你好 เนจา
我在。
เหมือนแจ้เนี่ยผมพูดได้แค่นี้แหละนะปรับเรื่องระบบแอร์ระบบเบาะนั่งต่างๆตรงนี้ได้ทั้งหมดโอเคนี่คือตัวเบาะต้องปรับไฟฟ้าอันนี้จะเป็นข้อสังเกตตัวเบาะตัวแอร์ปรับไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราไปลองกันดูว่า400กว่าแรงม้า620นิวตัน0ถึง100จะ 3.9 วิจริงหรือเปล่านะครับก็ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับที่ขาดไม่ได้เปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้ Raw Essenso กาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุดหาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ
SIA ตอบแทนลูกค้าสมาชิกพาเที่ยวมัลดีฟส์มูลค่ากว่า 3 ล้านบาท กับทริปท่องเที่ยวมัลดีฟส์สุด Exclusive สุขสนุกสดชื่นกับธรรมชาติ กินไม่อั้นพร้อมกิจกรรมอีกมากมาย เช่น กิจกรรมดำน้ำชมธรรมชาติใต้ท้องทะเล และชมปลากระเบน กับกิจกรรม Manta Snorkeling ดูความสวยงามใต้ท้องทะเล ผ่านเรือท้องกระจกกับกิจกรรม Semi Submarine และกิจกรรม Sunset Cruise ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตก สุดโรแมนติก อีกทั้งยังมีกิจกรรมสุดพิเศษอื่น ๆ อีกมากมายสำหรับในปี 2566 นี้ จัดหนักจัดเต็มยิ่งกว่าเดิมกับทริปสะสมแต้ม member ปี 2566 พาลูกค้าเที่ยวทั้งยุโรป เอเชีย และภายในประเทศไทย รายละเอียดการสะสมแต้มตามข้อมูลที่ขึ้นข้างต้น จัดเต็มกว่าเดิมแน่นอน สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 02 119 7111
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเปลี่ยนมุมกล้องและไปลองขับนะฮะ NETA S รถ EV Performance รุ่นแรกนะฮะที่ NETA จะเอามาขายไทยหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ไปลองขับกันเลยครับ โอเค เปลี่ยนมุมกล้องมาเรียบร้อยนะครับ ก็เมื่อกี้พาดูคร่าวๆแล้ว NETA S นะฮะก็ยังไม่ได้ขายในไทยแต่เขาให้สื่อมาลองขับ ซึ่งมันก็ยังเป็นเวอร์ชัน G แล้วก็ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่แต่ performance แบตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันน่าจะเหมือนเวอร์ชันที่จะขายในไทยแหละนะครับ มอเตอร์คู่ 462 แรงม้า 620 นิวตันเขาเคลมมา0ถึง100เนี่ย 3.9 วิ เดี๋ยวไปลองดูกันว่าเป็นไง ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นภาษาจีนนะครับ เราก็ไปเสาะหามาแหละ ตอนนี้น่าจะเป็นโหมด normal เดี๋ยวอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะได้ลอง 3 รอบ อีกรอบหนึ่งเราจะลองเป็นโหมดสปอร์ตนี่นะ แต่ตอนแรกขอโหมด normal ก่อน ซึ่งเริ่มต้นนะครับ พอเราขึ้นมานั่งบนรถ เราเหยียบเบรกเสร็จปุ๊บนะฮะ แล้วก็เข้าเกียร์ เกียร์จะอยู่ตรงคันเกียร์ตรงนี้นะครับ คล้ายๆ Mercedes-Benz นะฮะ ก็ออกตัวได้เลยนี่ ปั๊บ แล้วพอเราออกไปสักแป๊บหนึ่งผู้ชมนะครับ ตัวมือจับเปิดประตูเนี่ยมันก็จะเก็บเองนะครับ มันคือตัวล็อกรถนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปลอง0ถึง100กันดูนะ นี่พวงมาลัยซ้ายอาจจะยังไม่ได้ชินมากนะฮะ แต่บอกก่อนว่าผมว่าเหลือรถ performance แบบนี้นะครับ0ถึง100ไปพร้อมกันสำหรับ NETA S นะฮะ 462 แรงม้านะครับ โอเคนะ โหมด normal ก่อนนะผู้ชม 5 4 3 2 1โอ้ย 90 4.6 วิ ไม่แปลกคุณผู้ชม เพราะว่าเขาเคลมมา 3.9 นะครับ อันนี้คือเราใช้งานจริงมัน 4.6 โคตรแรงเลยนะฮะ แล้วรถเขาเป็นแบบ แบนๆแบบนี้เป็นรถทรงสปอร์ตนะครับ ตอนนี้ก็อ่ะโค้งมาที่ความเร็ว 60 กว่า หักตรงนี้นิดนึง อาจจะยังไม่ค่อยชินมากนะครับ First Im เฮ้ยแต่เดี๋ยวเมื่อกี้ผมลองเลี้ยวหนักๆดูผมรู้สึกว่าตัวรถเขา เกาะถนนดีว่ะเหยียบเต็มไป หู หู เบรกหนักเบรกหนัก รู้สึกว่าเหมือนเบรกนะครับ มันจะต้องใช้ลึกนิดนึง เพราะว่า เหยียบไปประมาณ 10%แล้วเหมือนรถจะไม่ค่อยอยู่ นะครับ ด้วยความที่รถเขา performance แรงด้วยแหละ แล้วก็ตัวรถเนี่ยนะฮะ บอกไว้เลยว่า ถ้าเกิดเทียบกันเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบรถซุปเปอร์คาร์ได้เลยนะแต่นี่คือ EV ไง ซ้ายไปหน่อยนี่ตามโค้งเราจะได้ลอง3รอบนะนี่คือโหมดปกติ โหมดปกติยังได้ขนาดนี้นะผู้ชมนะตรงนี้ผมขอเบรกนิดนึงแล้วกันนะครับรอบแรกเบรกก่อนนะ เดี๋ยวเราจะออกไปสลาลอมนะครับด้วยความเร็วน่าจะประมาณ 40-50 นะครับ8 3 2 1เกินว่ะ50เลยซ้าย ขวา ซ้าย โอ้โห โอ้โหผมลองโยน ใช้ได้ว่ะ ผู้ชม นี่พวงมาลัยซ้ายด้วยนะอาจจะยังไม่ค่อยชินถ้ามันพวงมาลัยขวาผมบอกเลยนะว่า เอาเรื่องอะนะครับตรงนี้อีกทีหนึ่ง lane change นะผู้ชมไป3 2 1ขวา ชะลอเบรก อู้พี่โคตรแรง
แรงครับพี่
พี่ <laughs> กุ๊กบอก นั่งข้างๆ <laughs> ทีนี้ผู้ชมนะฮะนี่คือโหมด normal นะ เมื่อกี้ 4.6 วินะครับเราลองโหมดสปอร์ต
สปอร์ตครับแล้วก็เอาพวงมาลัยเป็นสปอร์ตด้วยไหมครับ
ตรงไหนพี่ สปอร์ตด้วยเลยพี่
พวงมาลัยสปอร์ตครับแล้วก็เบรกเป็นสปอร์ตครับ
อันนี้ใช่ไหม นี่คือปรับสปอร์ตหมดเลย
ใช่ครับ
โอเคผู้ชม0ถึง100ในโหมดสปอร์ตอีกรอบหนึ่งนะครับนี่รอบที่2นะไป5 4 3 2 1โอ้ย 3.9 ตามเคม โอ้พี่พอโหมดสปอร์ตล้อฟรี คุณผู้ชมผมบอกเลยนะว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยมันทนแรง G ได้ไม่น่าเกิน ต่ำกว่า 1.9 อะไรเงี้ยผมว่าก็แย่แล้วนี่ 3.9 นะแล้วผู้ชมพอเป็นโหมดสปอร์ตพวงมาลัยตึงขึ้นช่วงล่างตึงขึ้น ดูคันเร่งเหยียบเต็มร้อยไป <laughs> เบรกหนักนิดนึงตรงนี้หักเยอะ มันไม่หมุนแน่นอนแล้วผู้ชมเพราะว่ามันมอเตอร์2ตัวนะ1ตัวคู่หน้าอีก1ตัวอยู่คู่หลัง โอ้โห โอ้โห โอ้โหแต่ตอนเนี้ยผู้ชมด้วยความที่มันเป็นโหมดสปอร์ต มันเจนเวลายกคันเร่งนะฮะมันจะดึงเยอะมากนี่เราไปต่อเลยผู้ชมนะครับไป โหหนักหน่อยนิดนึงหนักนิดนึงนี่ซ้ายขวา ซ้าย ขวา โอ้โห โอ้โหชะลอ <laughs> คุณผู้ชมเอาจริงๆนะคือ ตอนแรกอ่ะพอบอกว่าเป็นเนต้าใช่ไหมเราก็จะรู้จักว่า NETA V อะไรเงี้ยแต่เนี่ยมันคนละคันกันเลยผู้ชมไปขวานิดนึง หูซ้าย นี่พยายามสไลด์นะ อีกทีนึงนะพี่คนละ3รอบนะ
จัดไปครับ
<laughs> โอ้
ยังคงสปอร์ตเหมือนเดิมครับ
ยังคงสปอร์ตเหมือนเดิมอีกทีนึงนี่
นะครับ
3.9 วินะผมลองอีกทีนึงนะ NETA S โหมดสปอร์ตสปอร์ตทุกอย่างพวงมาลัยนะครับเบรกทุกอย่างนะ5
เบรก
4 3 2 1 80 100 3.9 โอ้ย และตอนเนี้ยคุณผู้ชมคือผมค่อนข้างประทับใจนะ เพราะว่ามันเป็น First Im แล้วก็รถคันนี้นะครับ คือถ้าเกิดเข้ามาขายในไทยแล้วคุณผู้ชมคิดดูดิว่าราคาตามที่คาดคือประมาณ2ล้านกว่าเนี่ย ผมว่าน่าเล่นว่ะ คือมันกลายเป็น performance car ที่ราคาจับต้องได้ง่ายมากเลยนะครับ ระยะการวิ่งก็ 600 กว่าโลใช้งานจริงนะ แต่ถ้าเกิดขับแบบนี้ผมบอกเลยนะ เต็มที่ผมให้เลย 300 กว่า 400 นะครับ มันไม่มีทางถึง 500 อยู่แล้ว รถไฟฟ้าการใช้คันเร่งเยอะเบรกน้อยนะครับ แล้วก็ใช้ performance แบบเนี้ย มันหักไปเยอะเหมือนกันนะครับ โอเคเนี่ยใส่ไปหน่อยดิ โอ้โห ชะลอชะลอซ้ายไป ต่อเลยต่อเลยนี่ไหลไปเรื่อยๆนะฮะหักตรงนี้นิดนึงไปดูช่วงล่างดิ โอ้โห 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 เอาจริงถ้าปิดตาขับนะครับ แล้วบอกเป็นแบรนด์จีนเนี่ยตอนแรกไม่เชื่อนะ ถ้า performance ขับอย่างเงี้ยอ่ะต่อไป หัก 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 หลักๆโดยรวมประมาณนี้ผู้ชมนะฮะสำหรับ NETA S ราคายังไม่รู้ตอนนี้ยังเวอร์ชันจีนแต่ performance โคตรดีและช่วงล่างและเบรกและคันเร่งนะครับ อย่างที่บอกไปว่า ถ้าเกิดปิดตาขับนะยังไม่คิดเลยว่ามันจะคือรถจากจีนนะ ขับดีจริงนะครับ ก็เดี๋ยวรอเอาใจช่วยทางเนต้านะครับว่าพอขายจริงราคาเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องของการส่งมอบอะไรต่างๆเป็นไงแต่เนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าจะเตรียมขายในยุโรปมาด้วย เอาใจช่วยรถขับดีจริงๆนะครับ ก็เบื้องต้นประมาณนี้หลักๆ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณพี่กุ้งมากครับ
สวัสดีครับพี่ขอบคุณครับ
<laughs> มึนไหม
สบายครับ
เอ้ยได้